แชร์ว่อนโซเชียล คลิปชายแก้ผ้าช่วยตัวเองบนคอนโดย่านประชาอุทิศ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
เหตุดังกล่าวเกิดภายในซอยประชาอุทิศ สี่สิบห้า ถนนประชาอุทิศ แขวงบางมด เขตทุ่งครุ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เป็นอาคารหอพักสูง สี่ ชั้น ผู้ก่อเหตุอยู่บนชั้นที่ สี่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นห้องพักของผู้ก่อเหตุเอง ยืนช่วยเหลือตัวเองอยู่บนระเบียง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่น่าเกิดขึ้น ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวก็ตาม แต่สิ่งที่ชาวบ้านและเด็กๆ ในช่วงเช้ากำลังไปเรียนหนังสือ มันอาจจะเป็นสิ่งที่อุจาดตาและไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามมีผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเห็นและได้ทำการบันทึกภาพ และได้มีการแชร์ออกไปในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก ต่างก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าธรรมดาโลกไม่จำ ลมมันแรงกำลังเพลิน ตัวตึงจัดเต็ม
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด